กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nut Channel นะครับผม คลิปนี้เดี๋ยวเราจะไปเปิดกุญแจอีกแล้วทุกคนมา โยบเกมนี้ก็มีแต่กุญแจนี่แหละทุกคนลุยครับผม โอเคกุญแจที่เราจะไปวันนี้ก็คือดอกนี้เลยครับผมนี่เลยกุญแจ201ของ hotel นะผม ราคาในตลาดก็อยู่ที่ 50,000 นะผมแต่ว่าอันนี้ผม drop มานะทุกคน ย้ำว่า drop มา น่าจะคลิปก่อนหน้านี้ก็น่าจะเห็นนะที่ผมได้201นะครับผม ที่กุญแจราคา 200,000 ใช่ไหมรอบนั้นโอเคพร้อมแล้วลุยเลยครับผม อันนี้ผมจะกดแบบสุ่มตี้นะผมในโหมดปิดกั้นนะผมตามเคยครับผมกติกาของเราก็จะนับแค่ห้อง safe อย่างเดียวนะผมนี่นะผมจุดที่ safe อยู่ก็คือตรงนี้เลยใน high route นะครับผมจุดนี้ค่อนข้างอันตรายนะ แต่รอบนี้เราเกิดไกลมากเลยทุกคนเดี๋ยวผมจะตัดไปที่ high route เลยนะครับผมพอไปถึงละ โอเคกล่องนี้ก็ขอเช็คก่อนอันนี้เกิดไกลมากโอเคมาถึงละเป็นไง เร็วปะ อันนี้ก็สู้มาตีหนึ่งแล้วนะผมจะสังเกตว่าผมมีปืน MP5 มาแล้ว โอเคมารอบแรกครับผม ของทองอุ้ยไม่ใช่ของทองทุกคนสีช่องอย่างนี้พัดลมครับผมราคาที่ 6,500 นะผม ในกล่องพยาบาลล่ะห้องนี้มีแค่2กล่องนะผมมีกล่องพยาบาลแล้วก็ตู้เซฟนะผมโอเคไม่ได้อะไรรอบแรกได้ที่ 6,500 ครับผม ปิดประตูอันนี้ผมก็เคลียร์แบบโหเคลียร์ผีอย่างเยอะเลยอุ้ยไม่ใช่ผีพูดผิด <laughs> เคลียร์บอทนะครับผม โอเคมารอบต่อไป อุ้ยนี่ไงทุกคนเห็นปะกุญแจมันออกง่ายมากทุกคน ไอจุดนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูแป๊บนึงนะผมขอจัดของก่อนนี่เลยครับผมผมได้จากตรงนี้ เคยมีคนได้ซีดีด้วยนะทุกคนจากจุดนี้นะแต่ว่าผมไม่เคยได้ทุกคน โอเคเราได้ อันกุญแจมาราคา 50,000 อีกแล้ว มาดูห้อง safe กันดีกว่า ระหว่างนี้ก็เพื่อนเราก็สู้กับบอสอยู่นะครับผมแต่ว่าผมแอบมาเปิดกุญแจ <laughs> เดี๋ยวก็ไปยิงช่วยเพื่อนครับผมมาเปิดก่อนเดี๋ยวเพื่อนเปิดเฮ้ย ของแดงว่ะทุกคน อันนี้ราคาที่ 442,000 นะครับผมผมจะอิงจากราคาตลาดนะครับผม แล้วก็มีของม่วงอีกชิ้นหนึ่งราคา 4,000 นะครับผม 4,100 ครับผม ยอดรวมตอนนี้อยู่ที่ 452,600 นะผมโอเคจุดนี้เดี๋ยวผมจะบอกนี่ผมได้กุญแจมาด้วยทุกคน อย่าลืมเช็คด้วยนะมันคือจุดนี้เลยครับผมนี่ ผมเคยได้2รอบแล้วนะจากจุดนี้นะผมราคา 200,000 เท่ากันทุกรอบเลยครับผม ดอกก่อนหน้านี้น่าจะใช่นะ ผม drop ได้จากจุดนี้เลยทุกคน รอบนั้นได้เป็นกุญแจของน็อตลิกของห้องรับแขกนะผม รอบนี้เป็น VIP 4นะผมแล้ว VIP 4เหรอ รอบถัดไปครับผมรอบที่3นะผมมาดูกันว่าจะได้อะไรสิงโตจงมาแต่ว่าเหมือนมีบอทเดินมาด้วยป่ะทุกคน อันนี้ผมก็วิ่งฝ่าฝูงบอทเข้ามานะผม แต่ไม่ใช่บอสนะ เปิดกล่องดีกว่าชุดแตกหมดแล้วผม สี่ช่องหุยสี่ช่องมา <laughs> ลุ้นทุกครั้งที่มีสี่ช่องนะทุกคนอันนี้ราคาที่ 7,000 นะผม 7,200 ครับผม ยอดรวมเราที่ 459,800 ครับผมนี่ทุกคนอันนี้อีกจุดหนึ่งทุกคน อันนี้เป็นผมได้มาอีกดอกหนึ่งแล้วทุกคนดูดินี่ รอบแรกอ่ะเดินผ่านนะผมเดินกลับมาอีกรอบหนึ่งถึงเจอนะผม มัน drop อยู่ตรงนี้เลยทุกคนเพราะฉะนั้นซองแดงๆอ่ะทุกคนพยายามเช็คด้วยนะครับผมเผื่อเจอกุญแจ drop นะผมเพื่อนยืนมองหน้าเลยเมื่อกี้เนี่ย คือผมไม่ได้ถ่ายตอนแรกไว้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาผมเปิด แค่ห้องแล้วผมก็จะตัดจบเลยนะผมเพราะว่า มันยาวเกินไปทุกคน15เกม โอเคอันนี้หลังจากที่ผมผ่านมาที่พื้นที่ไร่ผมก็มาเจอนี่อีกทุกคนนี่เลยรอบนี้หูออกเยอะมากเลยกุญแจก็เท่าไหร่แล้วอ่ะ 200,000 ใช่ไหมแล้วก็มีสร้อยคาดว่าเขาน่าจะเปิดที่ บ้านพักนะครับผม เฮ้อนี่แหละครับผมไม่ใช่แค่ผมคนเดียวที่ได้ของดีแล้วไม่ได้ออกนะ ผมจะพูดแค่นั้นแหละครับทุกคนโอเคแต่ว่าเราเสียทหารไป1คนนะผมนี่เลยทหารเรานอนเท้งเต้งอยู่ตรงนี้เลยครับผม <laughs> ลูกผู้ชายครับผมฆ่าได้ฝังศพด้วยครับผม โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะหาของมีค่าที่นายเก็บมาแล้วกันเพื่อน โอเคก็ไม่มีอะไรครับผมมารอบถัดไปครับผม รอบที่4ครับ รอบที่4ได้เป็นแหวนเงินเหรออันนี้ราคาที่ 2,900 นะผม 2,900 โอเคน่าจะได้แค่ 2,900 นะผม รอบนี้ผมก็ได้กุญแจ201มาอีกแล้วนะครับผมน่าจะได้จาก ตรงไร่อะครับผม ที่ผมฆ่าไอ้ที่ drop สร้อยเมื่อกี้เนี่ยผมขึ้นไปเช็คอีกรอบนึงโอเคเราไป เช็คห้องนั้นก่อนเลยอันนี้เดี๋ยวไว้ที่หลังครับผมนี่เลยจุดนี้ ไม่ drop ครับผมโอเค กล่องพยาบาลนี้ผมก็เคยได้เป็นเหมือนเครื่องเกมกดเหรอราคา 60,000 เลยนะทุกคนมีโอกาส drop ของทองนะผม หมดปิดกั้นมัน drop ได้ทุกอย่างอยู่แล้วทุกคน ที่ไหนก็ต้องเช็คนะผมถ้าเป็นปิดกั้นนะ อุ้ยนึกว่ากุญแจลุ้นอยู่ในใจครับผมลุ้นคนเดียวนะ <laughs> มาครับผมรอบที่5นะครับผม ได้เป็นเหรียญทองนะผมราคาที่ 5,600 นะ ยอดรวมตอนนี้ 468,300 นะครับผม ดวงดีมากเลยทุกคน คือได้มารอบ2แล้วนะผม 2 คลิปติดแล้วนะผม โอเค มา รอบถัดไปครับผม รอบที่6นะครับผม สิงโต มันต้องสิงโตอยู่แล้วทุกคน เนี่ยไม่ต้องลุ้นอะไรมากมายครับผม นี่ไงล่ะครับผม เอาการ์ดจอไปก่อน การ์ดจอนี้มูลค่า 1,600 นะผม แล้วก็มีกล่องพยาบาลด้วยครับผม 5,000 ยอดรวมตอนนี้ 474,800 นะผม มารอบถัดไปครับผม รอบที่7ครับ อันนี้ 4,000 นะผม กล่องพยาบาลล่ะ ได้อะไร กินยาไปก่อนนะผม โอเค อันนี้ก็ไม่นับแล้วกันนะผม ไปรอบถัดไปครับผม รอบที่8นะครับผม มาดูกันได้อะไรครับผม โอ้ อันนี้ของทองนะผม ราคาที่ 26,000 นะผม ยอดรวมตอนนี้ 499,500 นะผม โอเคป่ะ รอบถัดไปครับผม อันนี้ผมขอเช็ค สิ่งสำคัญในการฆ่าบอทเนี่ยเราอย่าลืมเก็บแมกกาซีนไว้เลยนะผม อันนี้ก็ราคาดีอยู่นะทุกคน แม็กของปืนฟอร์นะครับผม รอบที่9นะผม มา อันนี้แข่งกับเพื่อนนะผม <laughs> ไม่ได้ผมจองห้องนี้ โอเค เปิดเข้าไป นี่เข้าเซฟก่อนเลยครับผม โอ้โห ช่องเดียว สภาพอันนี้ 3,600 นะครับผม เห็นมาช่องเดียวเนี่ยท้อแท้แล้วครับผม นี่ไงล่ะ กรรไกร ไขผ้าไหมเลยไหมล่ะ รอบที่10นะครับผม แป๊บเดียว10รอบแล้วว่ะทุกคน แต่ว่าผมเล่นมาเนี่ยบอกเลยนะ ประมาณ 2-3 วันเลยนะทุกคน กว่าจะได้คลิปนะผม เฮ้ย แจกัน แจกันมาไง โอ้ ทำไมผมถึงดีใจเหรอทุกคน ปกติกุญแจดอกนึงมันจะได้ของทองของแดงอ่ะ แค่ชิ้นเดียวนะผม แต่รอบนี้ผมได้2เลยนะผม อันนี้ห้องนี้2รอบแล้วนะผม ครั้งก่อนน่าจะได้สิงโตแล้วก็ได้แจกันนะผม รอบนี้ได้เป็น กล้องกับแจกันนะผมโอเคสรุปยอดนะผมยอดรวมตอนนี้ 968,100 นะครับผม โอเค โอ้กำไรแบบบานเลยครับผมมารอบที่11นะครับผม อันนี้ 2,400 ครับผม กล่องพยาบาลล่ะมีอะไร อุ้ยอันนี้ ไอ้ 9,200 แล้วก็มีของทองด้วยราคา 22,000 นะครับผม ตอนนี้ยอดรวมของเราอยู่ที่ 1,001,700 นะครับผมโหทะลุ1 ล้านไปแล้วทุกคนโอ้โหบ้าไปแล้วกุญแจราคา 50,000 สภาพ ถ้าไม่ตายนะผมรวยนะทุกคนแต่ว่าผมก็ตายอยู่เหมือนกัน <laughs> โอเคครับผมมารอบถัดไปครับผม รอบที่12นะครับผม มีอะไรอีกไหมเนี่ย อันนี้เหรียญทองราคา 3,400 นะครับผม ไม่ได้อะไรครับผม มารอบที่13นะครับผม อันนี้ราคาที่ 9,100 นะครับผม รอบ13แล้วทุกคน4ช่องอุ้ยอันนี้ 16,000 นะผม เดี๋ยวผมรวมยอดทีเดียวเลยแล้วกันครับผม อันนี้ผมก็เปิดไว้ก่อน ห้องนี้ก็มีโอกาสเจอกุญแจเหมือนกันนะผมนี่ไง ทุกคนอันเนี้ยตอนแรกผมเข้าใจว่ามันเป็นล้อแม็กรถไว้ทุกคน ที่จริงมันไม่ใช่มันคือม้วนฟิล์มนะทุกคน <laughs> ตอนแรกผมก็เข้าใจว่าเป็นล้อแม็กรถเว้ยใครจะเอาล้อแม็กรถมาใส่ไว้นะครับผมไม่ใช่ครับผมมันคือม้วนฟิล์มนะครับผมขออภัยครับผม ผมเคยพูดไปน่าจะทุกคลิปนั่นแหละถ้าได้ไอของสิ่งนี้ผมเข้าใจว่า เป็นล้อแม็กรถนะครับผม <laughs> โอเคมารอบที่14ครับผม โอ้อันนี้เป็นจอนะครับผมราคาที่ 4,800 นะครับผม กรรไกร1อันไม่เอาครับผม หนีแล้วครับผมเพราะว่าบอสมาแล้ว ผมวิ่งเข้ามาเปิดนะผมเพื่อทำคลิปเอาจริงๆรอบ 2-3 รอบสุดท้ายผมตายแบบรัวๆเลยนะทุกคน กว่าจะได้นะผมบางทีเข้ามาแล้วก็เพื่อนเขาก็เปิดไปก่อนแล้วนะผม โอเค save ตรงนี้ล่ะมีอะไรดีไหมอันนี้ผมเคยได้สิงโตด้วยนะทุกคน แต่มันไม่มีทุกคน ระเบิดอันนี้ระเบิดบอทเฉยๆวิ่งหนีครับผมนี่แหละครับผมกว่าจะเปิดได้โอเคมารอบที่15รอบสุดท้ายครับผม ขอของทองสักชิ้นได้ไหมอ่ะเอาให้มันเป็นประวัติศาสตร์ไปเลย3ชิ้นน่ะ นี่ไงโชว์เข้าไปดี1,900ครับผม โอเคเบ็ดเสร็จทุกอย่าง ตรงนี้ด้วยยังไม่ครบนี่หว่าทุกคน นี่ไงยา อันนี้เป็นยาแก้ปวดอันนี้ไม่นับดีกว่าครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวผมไปสรุปยอด ทุกอย่างให้นะครับผม ไปเจอกันหน้าล็อบบี้ครับผม มาสรุปก็คือคลิปนี้นะผมเราได้ ยอดรวมทั้งหมดที่ 1,031,500นะผม ของที่ดีสุดในคลิปนี้ได้แก่แจกันแล้วก็กล้องนะครับผม โอเคเลยโอ้สุดยอดมากเลยครับผมเราไปเปิดดูได้นะผมแต่ว่าดวงคนเราไม่เท่ากันทุกคนอันนี้ก็คือเรื่องจริง <laughs> บางทีมันก็ไม่ออกเลยนะทุกคนอันนี้ก็ต้องทำใจไว้ก่อนนะผม แต่ว่าน่าจะไม่ขาดทุนหรอกทุกคน 50,000 ยังไงก็ได้แน่นอน โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้ครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ